สวัสดีครับ Box สิบหก Music ครับ วันนี้พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์อะคูสติกนะครับ จะมาดูในเรื่องของการทำ action เปลี่ยนฟงเปลี่ยน fret เช็คสภาพนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไรบางส่วนที่มัน เสียหายหายก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ของลูกศิษย์ผมเองนะครับ เมื่อสมัยประมาณ สิบ ปีที่แล้ว เคยหากีตาร์ตัวนี้ให้น้องเพราะว่าทำเป็นการหัดเล่นใหม่ เป็นการเริ่มต้นการเล่นใหม่ เราก็สอนกันอยู่ที่ร้านเก่านะครับ ก็เลยหากีตาร์ตัวนี้ให้ สิบ ปีผ่านไปน้องถือกีตาร์ตัวนี้กลับมาให้นะครับ กลับมาให้ทำการซ่อมบำรุง service ใหม่นะครับ ไม่ขายไม่ทิ้งนะครับกีตาร์ตัวนี้ โอ้มันทนจริงๆนะครับ แล้วยัง action ยังแบบ โอเคอยู่เลย กีตาร์ตัวนี้มันคอมันเคยหักด้วยนะครับ เนี่ย action มันแบบไม่ได้แย่เลยนะครับเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์เก้า อ่ะ ถือว่ายังโอเคนะครับ แต่สภาพแบบยับเยินหน่อยเพราะว่า ทางน้องเจ้าของบอกว่าเล่นสมบุกสมบันมาเหมือนกัน มีรอยกระทงกระแทก แต่มันยังโอเคนะครับ ไม่เจอกันสิบปี มันยังแบบถือว่า มันก็ยังเฟี้ยวอยู่นะครับ เดิมทีเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยมันหักตรงนี้นะครับ แต่มันหักนิดเดียวทาง shop ก็เลยอัดกาวทำแลกเกอร์ครอบมาตั้งแต่ ตรงต้น headstock นะครับ ไล่มาจนถึงตรงนี้ แล้วก็มีการไปล้มบ้างนะครับ ไปกระแทกบ้าง แต่มันทนนะครับ มันไม่หักเลย เนี่ยถือว่าแบบ ถือว่าแบบโอเคอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวทีนี้มาดูเรื่อง รายละเอียดงานว่าเราจะทำอะไรกับมันบ้างนะครับ เอาแค่สมมาพาควรนะครับ ไม่ต้องไปทำให้มันเวอร์วังอะไร เอาแค่เขากลับมาเล่นได้ ให้มันสมบูรณ์แบบเดิม ณ วันนี้น้อง น้องคนนี้มีกีตาร์ที่ ดีกว่าตัวนี้หลายตัวนะครับ แต่เขาก็ไม่ทิ้งตัวนี้ เพราะตัวนี้มันเป็นกีตาร์ที่เขาบอกว่ามันเป็นกีตาร์แห่งความผูกพัน เขาอยากทำเก็บไว้ เพราะว่าเป็นกีตาร์ตัวแรกเลยของเขา นี่นะครับ fret ตัวนี้คือ fret นะครับ ชิ้นนี้เขาเรียกว่า fret นะครับ อันนี้คือ fingerboard นะครับ โอ้มีรอยกระทงกระแทกเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยรอยร่องรอย แต่มันไม่หักก็โอเคแล้วนะครับ fret เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเฉพาะที่เราจะใช้งาน fingerboard ก็ขัดนะครับ พวกนี้เดี๋ยวขัดออกให้ไหม แล้วก็เปลี่ยนสายเป็นสายเคลือบนะครับ ไอ้พวกนี้ที่มันมีปัญหาทำท่าจะบุบสลายหรือทำท่าจะแบบไม่แข็งแรงแล้วก็เปลี่ยนทิ้งไปเลยครับ อันนี้เขาเรียกว่า pin bridge นะครับ เป็น pin ล็อกสะพานสาย pin ล็อกสายกันนะครับ saddle ใช้อันเดิมได้นะครับ ยังโอเคอยู่ หน้ายังไม่ได้หายไป สะพานก็แข็งแรงดีนะครับ เข้าท่าอยู่นะเนี่ยกีตาร์แบบอืม สิบปีอยู่ได้ถึงขนาดนี้ถือว่าแบบ ผมถือว่าผ่านนะครับ สอบผ่านอยู่กีตาร์ ขนาดแบบสมบุกสมบันขนาดนี้ เอาคร่าวๆประมาณนี้พอนะครับ ไม่ต้องไปไล่เยอะ เฟรตเราจะใช้งานเอาเท่าที่เราจำเป็น เพราะทางน้อง เจ้าของคนนี้เขาก็ มีกีตาร์ตัวนี้เป็นกีตาร์ตัวแรก แล้วเขาก็ไปซื้อ อ่าเป็น รุ่นใหญ่เลยนะครับ เป็น Songwriter เป็น กีตาร์ที่เขา อยากได้ ตามศิลปินนะครับ เขาก็ไปซื้อมา ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกีตาร์ตัวแรกของเขา เขาก็อยากทำเก็บไว้ให้มันสมบูรณ์ที่สุด พวกลุงบกลูกบิดพังอันไหนก็เปลี่ยนอันนั้นนะครับ ไม่ต้องไปไล่ทั้งหมด เอาให้มันกลับมาใช้ได้ก็คงพอ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ตัวเนี้ย เป็นกีตาร์ สำหรับผู้เริ่มต้นเล่นที่ดีอีกหนึ่งตัวนะครับ ยี่ห้อนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ